สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าต้อยพามาขัดโถหรือขวดใส่กาแฟหรือชาที่เป็นสูญญากาศนะคะ ซึ่งจะสามารถเก็บชาหรือกาแฟได้อย่างยาวนานโดยที่ไม่เสียรสเสียกลิ่นไปเลยนะคะ ไม่อับชื้นด้วย เนื่องจากไม่รู้ว่าโถเนี่ยเขาใช้อะไรผลิตเนี่ยนะคะ ย่าต้อยมีผงสำหรับที่จะขัดสแตนเลสขัดนิกเกิลหรือขัดทองเหลืองอยู่นะคะ แล้วก็มีครีมสำหรับขจัดคราบต่างๆ เอามาช่วยกันขัดดูนะคะ แล้วก็ใช้สกอตไบรท์ที่ไม่มีคมนะคะ สกอตไบรท์เก่าขัดนะคะ น้ำหมาดๆ ลองดูค่ะว่าจะได้ผลแค่ไหนเนาะ ดูแล้วไม่น่าจะใสสะอาดขาวดังที่เราต้องการจริงๆ ลองดูค่ะ เนื่องจากว่าในโถยังมีชาอยู่นะคะ ย่าต้อยก็เลือกใช้วิธีการขัดแห้งนะคะ ไม่ขัดเปียกใช้ผ้าเปียกเช็ดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษที่แห้งค่ะ ซับอีกทีหนึ่งเขาตั้งใจทำให้เป็นเนื้อทราย การที่จะขัดให้เขามันน่าจะยาก ตรงนี้จะเป็นเนื้อทรายนะคะ ตรงนี้ถึงจะเป็นเนื้อเรียบ ได้เต็มที่ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เราเช็ดตรงนี้โดยที่ว่าดึงขึ้นนิดนึง ถ้าเป็นสุญญากาศเขาจะดูดลงมานะคะ น้ำไม่เข้าต้องดึงออกมาดูนะคะว่ามีน้ำซึมเข้าไปหรือเปล่า ต้องเช็ดให้แห้งนะคะ ไม่ให้มีเลยนะคะ ดูถึงบริเวณด้านในของตรงคอขวดด้วยค่ะ เช็ดให้แห้ง ขัดเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า รอบๆด้าน 6 ด้านเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อทรายรวมทั้งฝานะคะ จะมีตรงด้านบนนี้เท่านั้นที่เป็นเนื้อเรียบ ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีครีม ผง ขัดสแตนเลสทั่วๆไป กระดาษเปียก สกอตไบรท์ที่ไม่คมนะคะ สกอตไบรท์เก่าๆ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ย่าต้อยฝากกดไลค์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ